ความรักและความซับซ้อนของความสัมพันธ์ในหนังของผู้กำกับ Celine Song Celine Song ได้จารึกชื่อของเธอในฐานะนักเล่าเรื่องที่น่าจับตาในปัจจุบัน ผลงานของเธอเป็นการเจาะลึกลงไปในหัวใจของความสัมพันธ์มนุษย์ได้อย่างละเอียดอ่อนและทรงพลัง การมาถึงของภาพยนตร์เรื่องแรก Past Life ได้สร้างปรากฏการณ์ด้วยการสำรวจสายใยที่มองไม่เห็นของโชคชะตา ความทรงจำ และการพลัดถิ่น ผ่านแนวคิดอินยอน ที่ผูกโยงตัวละครข้ามผ่านเวลาและระยะทางกว่า 2 ทศวรรษ อย่างไรก็ตาม ซงไม่ได้หยุดอยู่เพียงการตั้งคำถามเชิงจิตวิญญาณเท่านั้น ในผลงานถัดมาอย่าง Materialist เธอกลับเบนเข็มทิศมาสำรวจอีกขั้วหนึ่งของสมการความสัมพันธ์ นั่นคือปัจจัยที่จับต้องได้ อย่างเงิน ชนชั้น และความทะเยอทะยาน ในมหานครนิวยอร์ก ที่ซึ่งความรักอาจเป็นได้ทั้งความรู้สึกและธุรกรรม ดังนั้นจึงคงจะสามารถพูดได้ว่าผลงานภาพยนตร์ของ Celine Song นั้นอยู่ในฐานะพื้นที่ของการสำรวจพลวัตแห่งความรักและทางเลือก ซึ่งแม้ว่าหนังทั้งสองเรื่องจะมีพื้นผิวและกลิ่นอายที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เรื่องหนึ่งว่าด้วยความผูกพันทางใจจากแนวคิดความเชื่อ อีกเรื่องว่าด้วยความสัมพันธ์ที่ถูกท้าทายด้วยวัตถุนิยม แต่แก่นกลางของทั้งสองกลับสะท้อนถึงวิสัยทัศน์เดียวกัน นั่นคือการยืนยันว่าความสัมพันธ์ของมนุษย์นั้นซับซ้อนเกินกว่าจะถูกตัดสินด้วยตรรกะง่ายๆ และทุกทางเลือกล้วนมีราคาที่ต้องจ่าย ไม่ว่าจะเป็นราคาทางอารมณ์ หรือทางวัตถุ การสำรวจความผูกพันใน Past Life Past Life วางรากฐานปรัชญาการเล่าเรื่องของซงไว้อย่างมั่นคง หนังเรื่องนี้เปรียบเสมือนบทกวีที่ครุ่นคิดถึงน้ำหนักของชีวิตที่ไม่ได้ถูกเลือก ผ่านประเด็นของความสัมพันธ์ และชวนให้เกิดการตั้งคำถามว่า คนเราถูกกำหนดโดยโชคชะตา หรือพรหมลิขิตไว้หรือไม่ อินยอนในฐานะปรัชญาและอารมณ์ แนวคิดอินยอนที่นอร่าอธิบายในหนังไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเพียงเกร็ดวัฒนธรรมเกาหลี แต่มันคือกลไกทางปรัชญาที่ขับเคลื่อนเรื่องราวทั้งหมด มันมอบภาษาและกรอบความคิดให้กับความรู้สึกที่อธิบายได้ยาก ความรู้สึกถึงการผูกพันกับใครสักคนในอดีตอย่างลึกซึ้ง แม้ว่าปัจจุบันจะไม่มีพื้นที่สำหรับเขาแล้วก็ตาม อินยอนทำให้ความสัมพันธ์ของนอร่าและแฮซองสูงส่งกว่าการเป็นแค่รักครั้งแรก มันคือสายใยแห่งโชคชะตาที่ทำให้การพบกันอีกครั้งของพวกเขามีน้ำหนักและมีความหมาย อย่างไรก็ตาม ซงยังแสดงให้เห็นอีกด้านของอินยอนว่ามันอาจจะเป็นภาระทางอารมณ์ได้เช่นกัน สำหรับแฮซอง อินยอนคือเหตุผลที่ทำให้เขายึดติดกับอดีต และเดินทางข้ามโลกมาเพื่อค้นหาคำตอบ ในขณะที่สำหรับนอร่า มันคือสิ่งที่ท้าทายชีวิตปัจจุบันที่เธอได้เลือกและสร้างขึ้นมากับมือ มันบังคับให้เธอต้องเผชิญหน้ากับนายอง ตัวตนในอดีตที่เธอทิ้งไว้เบื้องหลัง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เจ็บปวด แต่ก็จำเป็นต่อการเติบโต ความซับซ้อนของตัวละครอาเธอร์ และความรักที่ถูกสร้างขึ้น จุดที่ทำให้ Past Life ลึกซึ้งกว่าการเป็นหนังรักทั่วไป คือการสร้างตัวละครอาเธอร์ เขาไม่ใช่แค่สามีฝรั่ง ไม่ใช่แค่ตัวละครที่เหมือนเป็นอุปสรรคต่อความสัมพันธ์ของนอร่ากับแฮซอง แต่อาเธอร์เป็นตัวละครที่มีมิติและหัวใจที่สุดคนหนึ่ง เขาคือตัวแทนของความรักที่เกิดจากการเลือกและการกระทำซึ่งตรงกันข้ามกับความรักที่ดูเหมือนจะถูกลิขิตมาของนอร่าและแฮซอง อาเธอร์ยอมรับย่อมๆว่าตัวเองรู้สึกเหมือนเป็นตัวร้ายขวางทางในเรื่องราวความรักอันยิ่งใหญ่ของภรรยา จุดนี้สะท้อนถึงความรักที่อยู่บนพื้นฐานของความเข้าอกเข้าใจอย่างแท้จริง เขาไม่ได้พยายามจะเอาชนะหรือลบล้างอดีตของนอร่า แต่เลือกที่จะยอมรับความซับซ้อนนั้น และให้เกียรติความรู้สึกของเธอ การที่เขายอมเรียนภาษาเกาหลี เพื่อจะได้เข้าใจสิ่งที่ภรรยาละเมอพูดตอนกำลังหลับ คือการกระทำที่เป็นรูปธรรมของความรักที่ต้องใช้ความพยายามสร้างขึ้น ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจากโชคชะตาเพียงอย่างเดียว ความสัมพันธ์ของนอร่าและอาเธอร์ยังเป็นภาพสะท้อนของความรักในชีวิตจริง ที่ต้องเผชิญกับความไม่มั่นคง การสื่อสาร และการประนีประนอม มันอาจไม่สวยงามราวกับเทพนิยาย เหมือนอินยอน 8,000 ชาติ แต่ก็เป็นความรักที่แข็งแกร่ง เพราะมันถูกสร้างและหล่อเลี้ยงขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริงที่จับต้องได้ Materialist ความรักในโลกวัตถุนิยม หาก Past Life คือการมองเข้าไปในมิติของจิตวิญญาณและเวลา Materialist ก็คือการหันกล้องมาจับจ้องวัตถุนิยม และโครงสร้างทางสังคมเศรษฐกิจที่ส่งผลโดยตรงต่อการตัดสินใจในความรัก ทรงได้เปลี่ยนเวทีจากโชคชะตาข้ามภพมาสู่สมรภูมิของความทะเยอทะยานในนิวยอร์กเพื่อเล่าเรื่องที่ขมขื่นและซับซ้อนกว่าที่เห็น ภูมิทัศน์ใหม่ในฐานะความสัมพันธ์ทางธุรกรรม ตัวหนังเล่าเรื่องราวของลูซี่ที่รับบทโดย Dakota Johnson matchmaker มือทอง ผู้เชี่ยวชาญในการจับคู่คนที่มีฐานะและมีโปรไฟล์เหมาะสมกัน อาชีพของเธอคือจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังในการตั้งคำถามถึงลักษณะแบบธุรกรรมของความสัมพันธ์สมัยใหม่ โลกของลูซี่คือโลกที่ความรักและการแต่งงานถูกมองเป็นการลงทุนรูปแบบหนึ่งที่ต้องพิจารณาถึงผลตอบแทน ความมั่นคง และสถานะทางสังคม ผู้กำกับทรงใช้ฉากหลังนี้เพื่อสำรวจว่าเส้นแบ่งระหว่างความรักโรแมนติกและความมั่นคงทางการเงินนั้นเลือนรางเพียงใด และตั้งคำถามว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่มนุษย์จะแยกสองสิ่งนี้ออกจากกันได้อย่างเด็ดขาดในสังคมทุนนิยม อีกทั้งตัวตนของลูซี่เองก็ตกอยู่ในภาวะขัดแย้งในใจเช่นกัน เธอคือผู้ขายฝันเรื่องความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบ แต่ชีวิตรักของเธอกลับยุ่งเหยิง เมื่อเธอต้องเลือกระหว่างแฮร์รี่รับบทโดย Pedro Pascal ผู้มีชีวิตมั่นคงและหรูหรา กับจอห์นรับบทโดย Chris Evans ชายหนุ่มผู้รับจ็อบเป็นนักแสดงและพนักงานเสิร์ฟ เขามาพร้อมกับความรู้สึกที่แท้จริง แต่ก็มีอนาคตที่ไม่แน่นอน ความแตกต่างของชายหนุ่มทั้งสองคนนี้ คือภาพสะท้อนที่หลายคนอาจต้องเผชิญ มันไม่ใช่แค่การเลือกระหว่างคนที่ใช่สองคน แต่คือการเลือกระหว่างชีวิตสองรูปแบบ แฮร์รี่ ตัวละครของ Pedro Pascal เป็นสัญลักษณ์ของความปลอดภัย และเปรียบดั่งเป็นกับทางลัด สู่ชีวิตที่ประสบความสำเร็จในเชิงวัตถุ เขาคือตัวแทนของโลก matchmaker ที่ลูซี่คุ้นเคย การไปหาเขาอาจหมายถึงการยอมรับว่าคุณค่าที่เธอใช้กับลูกค้านั้น คือคุณค่าที่เธอใช้กับตัวเองเช่นกัน ในขณะที่จอห์นตัวละครของ Chris Evans คือตัวแทนของความรู้สึกที่บริสุทธิ์และความโรแมนติกในอุดมคติ แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงและความไม่แน่นอนทางการเงิน เขาคือบททดสอบสำหรับลูซี่ว่า เธอเชื่อในความรักที่อยู่นอกเหนือปัจจัยทางวัตถุ มากพอที่จะเดิมพันอนาคตของตัวเองกับมันหรือไม่ การตัดสินใจของลูซี่จึงเป็นการเดิมพันตัวตนและอนาคตของเธอเอง ซึ่งสะท้อนคู่ขนานไปกับการตัดสินใจของนอร่าใน Past Life ที่ต้องเลือกระหว่างตัวตนในอดีตกับปัจจุบัน เปรียบเทียบภาพสะท้อนของ Past Life และ Materialist ถ้าลองนำ Past Life และ Materialist มาวางเทียบกัน จะเห็นถึงวิสัยทัศน์ที่ต่อเนื่องและครอบคลุมของ Celine Song ในการสำรวจความซับซ้อนของความสัมพันธ์มนุษย์ แก่นของความขัดแย้ง Past Life จะพูดถึงเรื่องเวลา โชคชะตา แนวคิดความเชื่อ ซึ่งเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ หรือไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน ในขณะที่ Materialist จะพูดถึงเรื่องเงิน ชนชั้น สถานะทางสังคม ซึ่งเป็นสิ่งที่จับต้องได้ ธรรมชาติของทางเลือก Past Life จะเป็นการเลือกระหว่างตัวตนสองแบบ คือนายงกับนอร่า และชีวิตสองเส้นทางที่ถูกกำหนดโดยการย้ายถิ่น ในขณะที่ Materialist จะเป็นการเลือกระหว่างคุณค่าสองชุด คือความมั่นคงทางวัตถุกับความรู้สึกที่แท้จริง และอนาคตในสองรูปแบบ ฉากหลัง Past Life ใช้นิวยอร์กในฐานะเมืองแห่งการเริ่มต้นใหม่ และการสร้างตัวตน ส่วน Materialist ใช้นิวยอร์กในฐานะสมรภูมิแห่งความทะเยอทะยาน และความเหลื่อมล้ำทางชนชั้น ดังนั้นอาจกล่าวได้ว่าหนังทั้งสองเรื่องของซง คือการสำรวจสองด้านของเหรียญเดียวกัน Past Life นำเสนอว่า แนวคิดความเชื่อทางวัฒนธรรม มีการส่งผลต่อความรู้สึกของเรา แต่ท้ายที่สุดแล้วเราคือผู้เลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่ในความเป็นจริง ขณะที่ Materialist ชี้ให้เห็นว่าแม้เราจะเชื่อในรักแท้มากเพียงใด แต่ความเป็นจริงทางวัตถุและโครงสร้างทางสังคม ก็มีพลังมหาศาลในการกำหนดและจำกัดทางเลือกของเรา ท้ายที่สุดแล้ว โลกภาพยนตร์ของ Celine Song ที่ก่อตัวขึ้นจาก Past Life และ Materialist ได้นำเสนอภาพแทนของความสัมพันธ์สมัยใหม่ ที่ซื่อตรงและซับซ้อนอย่างยิ่ง เธอได้สร้างบทสนทนาที่ต่อเนื่องเกี่ยวกับการเลือกและผลลัพธ์ของมัน โดยชี้ให้เห็นว่าความรักและความผูกพันของมนุษย์นั้นถูกหล่อหลอมขึ้นจากปัจจัยที่หลากหลาย ทั้งแนวคิดความเชื่อที่มองไม่เห็น ดังเช่นอินยอน และแรงกดดันทางสังคมเศรษฐกิจที่จับต้องได้ ผลงานของซงยืนกรานที่จะไม่ให้คำตอบง่ายๆ หรือบทสรุปที่สวยงามแบบโลกในอุดมคติ แต่กลับทิ้งให้ผู้ชมครุ่นคิดถึงทางเลือกในชีวิตของตนเอง ความงดงามในงานของเธอไม่ได้อยู่ที่การค้นพบว่าใครคือคนที่ใช่ แต่อยู่ที่การยอมรับอย่างเจ็บปวด แต่งดงามว่าทุกการเลือกหมายถึงการสูญเสียเส้นทางอื่นไปพร้อมกัน และการเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่กับความซับซ้อนนั้น คือบทพิสูจน์ของการเติบโต และความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง Celine Song จึงไม่ได้เพียงทำหน้าที่ผู้กำกับภาพยนตร์ แต่ยังราวกับเป็นนักปรัชญา ผู้ใช้เลนส์กล้องในการสำรวจสภาวะหัวใจมนุษย์ในโลกสมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยทางแยกอันไร้ที่สิ้นสุด